بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องผู้ฟังผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกที่รักทุกท่านครับชีวิตของท่านและของผม คงจะต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกสภาพนะครับ ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ปกครอง เป็นสุภาพบุรุษก็คงจะเหนื่อยหน่อยนะครับกับการที่ว่าช่วงที่เกิดโรคระบาดบางคนก็มีงานทำบางคนก็ไม่มีงานทำคนที่เป็นแม่บ้านก็จะเครียดหนักไปอีกนะครับเพราะว่าข้าวใน โอ่ง ข้าวในกระป๋อง จะมีหุงข้าวให้ลูกรับประทานหรือไม่รับประทาน ชีวิตก็คือการเรียนรู้ชีวิตคือการถูกทดสอบ แต่ถ้ามันจะลำบากยังไงเราก็ต้องนึกถึงประเทศที่เขาลำบากกว่าเรา ครั้งหนึ่งที่เราเคยเห็นใช่ไหมครับประเทศในแอฟริกา ผอมตายไม่มีอะไรกินต้องกินดิน เขาเป็นถึงขนาดนั้นแต่บ้านเรายังไม่ถึงแบบนั้นใช่ไหม เราก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเราก็ขอดุอาต่ออย่าให้มันเกิดอะไรที่มันหนักหนาสาหัสนะครับ วันนี้การพูดคุยใน ประเด็นในเรื่องของการอีหม่านต่ออัลลอฮ์ เราจบไปแล้วใช่ไหมครับ เรามาต่อกันในเรื่องของอีหม่านต่อมาลาอิกะฮ์ การศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์เนี่ยถ้าถามว่ามาลาอิกะฮ์คือใคร บางคนก็บอกไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเรา เพราะมาลาอิกะฮ์ก็คือมาลาอิกะฮ์ไง ฉันไม่ยุ่งกับมาลาอิกะฮ์อะไรประมาณเนี้ยนะแต่ท่านหารู้ไหมว่าโลกเนี่ยอัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์มีบทบาทกับหน้าที่ที่อยู่ในโลกนี้มากๆเวลาเราเกิด ถามว่ามาลาอิกะฮ์ไปยุ่งได้ไหมไปทำคลอดได้ไหม เห็นไหม มาลาอิกะฮ์น่ะมาตั้งแต่ตอนลูกเราอยู่ในท้องได้สี่เดือน มาลาอิกะฮ์ผู้ที่จะนำ กำหนดที่อัลลอฮ์กำหนดไว้ นะครับก็คือเอาวิญญาณมาใส่ให้กับเด็กเนี่ยคนแรก นั่นมาลาอิกะฮ์มาแล้วกับเด็ก และเวลาเราจะเห็นบทบาทของแต่ละคนเมื่อเติบโตขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเวลาอายุอาเกนบาเล็กอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้มาลาอิกะฮ์มาอยู่กับลูกหลานเราอีก โดยที่อัลลอฮ์บอกมายัลฟิซุมินกอลินอิลลาละดัยฮิรอกีบุนอาตีด ไม่ว่าคำพูดใดๆก็ตามที่ออกมาจากลมปากเราเนี่ยนะ มันจะต้องมีการบันทึกจะต้องมีการถูกอะไรครับถูกเขียนถูกบันทึกไว้ถ้าปัจจุบันก็คือเหมือนกับ memory อะ save ไว้ โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะเป็นผู้ที่อะไร ให้มาลาอิกะฮ์เนี่ย มาอยู่กับเรา รอกีบกับอาตีดจะเป็นคนจดบันทึก เมื่อรอกีบกับอาตีดสองท่านเขาก็จะมีบริวารของเขา เมื่อมีการจดบันทึกเราก็จึงไม่ต้องไปเถียงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าวันพิพากษาวันกิยามัตเนี่ย เราจะไปเถียงอัลลอฮ์เถียงไม่ได้ ถ้าในโลกดุนยาเนี่ยมันเถียงได้คนมีตังอัดไปได้อะไรประมาณเนี่ยมันอยู่ได้แต่โลกที่เรียกว่าวันแห่งการตัดสินที่ยุติธรรมที่สุดมันใช้ไม่ได้ นั่นคือให้เราเชื่อแบบนี้เพราะในวันนั้นอัลลอฮ์ใช้คำว่าอัลยามะนัคติมุอะลาอัฟวาฮิฮิมวะตุกัลลิมุนาไอดีฮิมวะตัชฮะดุอัรจุลุฮุม อัลลอฮ์ปิดปาก อัลลอฮ์ให้มือพูด เท้าเป็นพยาน มันจึงเป็นเรื่องที่บอกว่าเราเนี่ยต้องเชื่อมั่นแบบนี้นะ เราทุกคนไม่ใช่ตายแล้วจากเลยนะ แต่เราทุกคนตายแล้วเราต้องฟื้นขึ้นมาฟื้นเพื่อมารับคำพิพากษาและรับผลตอบแทนดีไปสวรรค์ไม่ดีไปชำระบาปก่อนถ้ามีอีหม่านก็เข้าสวรรค์ทีหลัง เราจึงบอกว่ามาลาอิกะห์เนี่ยอัลลอฮ์สั่งให้ทำหน้าที่มีมาลาอิกะห์เฝ้าประตูสวรรค์มีมาลาอิกะห์เฝ้าประตูนรกมีมาลาอิกะห์เฝ้าอะไรครับประตูชั้นฟ้า มีหมดเลย แต่สิ่งที่ผมกำลังจะชวนท่านที่ผมพูดไว้ว่า วันนี้ถ้าเราอยากจะเชื่อว่าอีหม่านของเราเนี่ยแล้วก็มองว่ามาลาอิกะห์มีจริงนะนะ ผมจำภาพวันที่สึนามิ เกิดขึ้นในประเทศไทย สึนามิเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยผมเมื่อก่อนก็ยังเฉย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 ก็คือว่ามันไม่ได้ข้อคิดแต่เวลาอ่านข่าวเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะมันจะมีข้อคิดที่เกิดขึ้นใน ความคิดของผมอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เด็กอายุสิบสามสึนามิคนตายจำนวนมากซึ่งก็เสียใจกับทุกญาติทุกครอบครัวที่มีคนตาย แต่มันมีเรื่องที่เป็นข้อคิดให้กับคนที่มีสติก็คือว่าเด็กชายอายุสิบสามลอยอยู่กลางทะเลไม่ตาย ท่านบอกว่าถ้าน้ำมันมาต้องตายหมดแต่คนนี้ไม่ตาย แล้วมันรอดได้ยังไง อัศจรรย์หรือ อภินิหารหรือมีของขลังหรือมีสิ่งยึดมั่นหรือแต่ผมกำลังจะบอกว่ามาลาอิกัตน่ะมีปีกจากทิศตะวันตกมาจดทิศตะวันออกได้ ฉะนั้นอัลลอฮ์กำลังจะแสดงฤทธิ์เดชให้เห็นว่าถ้าอัลลอฮ์ให้มาลาอิกัตกางปีกแล้วปีกหุ้มเด็กคนนี้ไว้น้ำมันก็ทำยังไงเด็กไม่ได้ ท่านเห็นไหมครับ ผมกำลังจะบอกเหตุการณ์แบบนี้ถ้ามีอะไรรอดมาไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่มันรอดด้วยกับสิ่งที่อะไรครับอัลลอฮ์กำลังจะให้เห็นว่าถ้าธรรมชาติกฎธรรมชาติกฎทางวิทยาศาสตร์มีหนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสอง ถ้ามีแต่งงานต้องมีลูกแต่อัลลอฮ์จะให้เห็นว่ามันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองมันไม่ใช่บอกแต่งงานทุกคนแล้วต้องเป็นอะไรนะต้องมีลูกอะไรที่มันค้านจากขัดกับกระบวนทางวิทยาศาสตร์นั่นคือต้องกลับไปหาอัลลอฮ์แล้วคนที่จะอีหม่านต่ออัลลอฮ์ได้แน่นๆเลยนะ โดยมากนักวิทยาศาสตร์นั่นแหละ พอเข้าไปแล้วหาคำตอบไม่เจอไง อ่ะสมมติว่าในกอคนหนึ่งมุสลิมคนหนึ่งหรือไม่ใช่มุสลิมถึงวันตาย นักวิทยาศาสตร์เขาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วที่บอกว่าวิญญาณจะออกจากร่าง โดยธรรมชาติเราวิญญาณจะออกจากร่างเราก็ต้องบอกออกทางปากไหมทางจมูกไหมออกยังไง ทำโลงแก้วใสๆ เอาคนที่ใกล้จะตายใส่เข้าไปในโลงแล้วก็เชื่อมปิดสนิทให้หมดเรานั่งเฝ้าดูกันว่าวิญญาณจะออกยังไงแล้วออกไปทางไหน นักวิทยาศาสตร์ทำแล้ว หาไม่เจอ อัลลอฮ์ไง ดังนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์ ให้เราบางคนบอกว่าอ้าวในหลุมฝังศพมีการทรมานอย่างนั้นอย่างนี้ได้เดี๋ยวฉันจะขอลงไปนอนในหลุมฝังศพขุดหลุมอยากจะรู้ว่ามาลาอิกะฮ์จะมาจริงไหม เพี้ยนหลอนกันไปก็หลายคนแล้ววัลยาซุบิลละ เราอีหม่านเถอะอย่าไปอยากรู้อยากเห็นอยากไปลองเตรียมตัวเหอะว่าเราจะไปพบกับยังไง ท่านบอกเหตุการณ์สึนามิมันนานไปท่านลองดูตึกถล่มในจีน ขุดค้นหาโอเคคนเหล่านั้นเหนื่อยกับการที่จะหาศพ แต่มันจะมีอะไรที่ออกมาแล้วก็ข่าวต่างประเทศก็ออกจะแปลกมากๆก็คือมีเด็ก มีผู้หญิงท้อง ไม่ตายรอดโดยมีซากหักลงมาแล้วเหมือนขวางอยู่แล้วก็มันไม่ทับถ้าบอกว่าของมันหล่นมาให้มันแข็งยังไงมันก็ต้องลงทับใช่ไหมล่ะแต่เด็กรอด ไฟไหม้ เครื่องบินตกท่านลองดูท่านลองฟังข่าวพวกนี้ดูแล้วท่านจะได้ข้อคิดเหมือนผมไหมว่าถ้าจะเป็นไฟไหม้ฝนตกอุทกภัยวาตภัยจะมีเด็กรอดเกือบทุกครั้งแหละให้เห็นว่าเนี่ยคือ อัลลอฮ์นั้นเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง และใครล่ะเป็นคนที่ทำหน้าที่ภายใต้คำสั่งของอัลลอฮ์มลาอิกะฮ์ไงเพราะวายัฟอาลูนะมายุมารูน เพราะเด็กพวกเขายังไม่ผิดอ่ะถ้าท่านบอกมันไกลตัวไปอีกท่านลองดูมีลูกกันไหมล่ะ มีลูกไหมมี ถ้านอนพื้นไม่เป็นไร เวลาเริ่มมีตังค์หน่อยก็ซื้อเตียงใช่ไหมล่ะ เวลาให้ลูกนอนเตียงอ่ะ ลองดูดิ ลูกเราเนี่ยนอนเตียงเนี่ยเราก็ห่วงแล้วห่วงอีกให้นอนกลางไอ้ย่อมันพ่อมันก็บอกว่าไปนอนริมไปมันจะนอนข้างมะมันอันนี้คุยกันหยอกกันนะ แต่เสร็จแล้วเวลาให้ลูกนอนริมปุ๊บดิ้นไปดิ้นไปเหมือนจะตกมันเลี้ยวกลับ หมุนกลับมาเองได้นะเด็กยังไงก็ไม่ตกเตียง เพราะเด็กมีมลาอิกะฮ์เราะห์มัตคอยดูแลและปกป้อง ไม่ใช่ของขลังไม่ใช่ของอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ยคือมลาอิกะฮ์ที่ดูแลแล้ววันนี้บ้านท่านมีมลาอิกะฮ์อยู่บ้านไหมนบีก็จึงบอกว่ามาลาอิกะฮ์จะไม่เข้าบ้าน ประเภทไหน คนที่มีลักษณะมีรูปสัตว์อยู่ในบ้าน มีตัวสัตว์ที่เป็นรูปปั้นอยู่ในบ้าน หรือตัวคนที่เป็นรูปปั้นอยู่ในบ้านบ้านเขาจึงพยายามที่จะไม่มีรูปคนอยู่ในบ้าน บ้านเขาจึงไม่มีรูปสัตว์เช่นจะเป็นไก่เป็นแมวเป็นนกอะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งที่เป็นผ้าม่านเขาก็จึงพยายามที่จะไม่มีรูป บางคนบอกแล้วผ้าขนหนูล่ะ ผ้าม่านก็ยังไม่เข้าเลยมาลาอิกัตรอฮ์มัตน่ะ แล้วยังจะถามผ้าม่านอีกไอ้ผ้าขนหนูอีกผ้าปูที่นอนล่ะปลอกหมอนล่ะแล้วก็ ก็เขาบอกว่าไม่ควรมีก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าอย่ามีเลยอย่าเลี่ยงเลี่ยงจนกระทั่งแล้วถ้าพรมล่ะอาจารย์ ก็มันไม่มีก็คือ แล้วพื้นล่ะแล้วห้องน้ำล่ะกระเบื้องมันเป็นลายปลาลายอะไรเราก็บอกว่า บางคนก็บอกอ๋อห้องน้ำได้เพราะชัยฏอนยังไม่เข้าเลยมาลาอิกัตก็คงไม่มาห้องน้ำหรอก ไม่มีได้เลยนะดีที่สุด นะดังนั้นเมื่อมาลาอิกัตเราเชื่อแล้วว่ามีเราก็ต้องการให้มาลาอิกัตมาอยู่ที่บ้านเราเวลาเราอ่านกุรอานในบ้านมาลาอิกัตเราะห์มัตจะมาแต่ถ้ามาลาอิกัตมาต้องไม่มี สุนัขในบ้าน ต้องไม่มีอะไร รูปปั้น นกคนสัตว์ในบ้านและก็ไม่ควรมีรูปสัตว์ในที่ที่อะไรเป็นผ้าอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ฝากไว้นะครับถ้าเราอยากได้มาลาอิกัตเราะห์มัตมาที่บ้านเราก็ต้องการ ให้บ้านเรามีบารอกัตก็ต้องขจัดสิ่งพวกนี้ไปนะครับขออัลลอฮ์ทรงประทานฮิดายะห์เราตอฟีกให้กับทุกท่านครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์